สิทธิ์ในการพูด การเรียน การนับถือศาสนา และสิทธิการแสดงความคิดเห็น ทั้งหมดที่ผมพูดมาเกิดขึ้นจากแนวคิดเมื่อประมาณ 300 ปีก่อน ที่มีชื่อว่าแนวคิดเสรีนิยม ย้อนกลับไปในยุโรปช่วงประมาณศตวรรษที่ 17 ยุคที่ถูกปกครองด้วยระบบ Absolute Monarchy หรือระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ซึ่งกษัตริย์จะมีอำนาจสูงสุดในทุกด้านของชีวิต โดยประชาชนต้องทำตามคำสั่งโดยไม่มีสิทธิ์ตั้งคำถาม แต่ในช่วงเวลานั้นเอง ก็ได้มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นคือยุค Enlightenment หรือยุคเรืองปัญญา ที่จะเน้นใช้เหตุผลและวิทยาศาสตร์ เพื่ออธิบายสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้น ซึ่งการตั้งคำถามเกี่ยวกับอำนาจของผู้ปกครอง และระบบการปกครองในสังคมก็ได้เกิดขึ้นมากมาย เช่น ชองชักรูโซ พูดถึง Social Contract หรือสัญญาประชาคม ที่ว่าผู้ปกครองควรปกครองได้โดยรับความยินยอมจากประชาชน จอห์นล็อกซึ่งกล่าวว่าทุกคนมีสิทธิ์ในการใช้ชีวิต เสรีภาพ และทรัพย์สิน โดยไม่สามารถถูกปฏิเสธ จากการปกครองที่ไม่มีความยินยอมจากประชาชน แล้วอะไรทำให้แนวคิดนี้กลายเป็นกระแสใหญ่ล่ะ คือมันไม่ได้เกิดจากปัจจัยเดียวหรอกครับ แต่เป็นการรวมตัวของหลายเหตุการณ์ เช่น การปฏิวัติทางการเมือง การปฏิวัติอเมริกาเมื่อปี 1776 และการปฏิวัติฝรั่งเศส 1789 อิทธิพลของนักปราชญ์และนักเศรษฐศาสตร์ก็ได้มีผลอย่างมาก เช่น อดัม สมิธ ผู้เสนอแนวคิดเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจเสรี เช่น การค้าเสรีและตลาดเสรี อิมมานูเอล คาน ซึ่งเน้นเรื่องเสรีภาพ จริยธรรม และการเคารพในศักดิ์ศรีมนุษย์ โดยแนวคิดพวกนี้ก็ได้ถูกส่งต่อผ่านทางหนังสือ การประชุม และการอภิปรายทางวิชาการในยุคนั้น จนในที่สุดมันก็ได้กลายเป็นกระแสที่เปลี่ยนแปลงสังคมมนุษย์ ซึ่งแนวคิดเสรีนิยมก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในหนังสือ แต่มันแทรกซึมในทุกมิติของชีวิต เช่น การเมือง การเติบโตของวัฒนธรรม การส่งเสริมการศึกษาเพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงโอกาส ดนตรี ศิลปะ สุดท้ายแล้วแค่เราได้คิดถึงสิทธิ์ที่เรามีตอนนี้ ก็อาจทำให้เราเข้าใจสิทธิเสรีนิยมมากขึ้นแล้วครับ